จุดที่หนึ่งเหอกูใช้มือขวา นิ้วโป้งกดไปที่บริเวณจุดเหอกูที่ของมือซ้าย ซึ่งจะอยู่ตรงกลางของ second metacarpal นะครับอยู่ตรงกลางเรากดเข้าไปแล้วก็จะมีความรู้สึกตึงๆนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็เปลี่ยนข้าง กดไปที่ตรงจุดนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็พักไป จุดที่สองเป็นจุดชวีฉือจะอยู่ตรงรอยพับของข้อศอกของเรา ใช้มือซ้ายกดที่ข้อศอกมือขวา ตรงบริเวณปลายของรอยพับกดลงไปเราจะรู้สึกตึงๆนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็เปลี่ยนข้าง กดไปที่รอยพับสุดท้ายปลายรอยพับของข้อศอก หาบริเวณที่มีความรู้สึกตึงแล้วก็กดลงไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะพอส จุดต่อไปคือจุดเจียนจิ่งถ้าทำพร้อมกันทั้งสองข้างเราจะใช้มือไขว้เพื่อใช้มือขวาจับที่จุดของไหล่ซ้ายมือซ้ายจับที่ไหล่ขวา เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันครับหมุน จุดเจียนจิ่งจะอยู่ตรงกลางของกระดูกสะบักหรือตรงกลางระหว่าง จุดสูงสุดของกระดูก C7 ไปจนถึง หัวไหล่แบ่งครึ่งเวลาเราคลำเราจะได้รู้สึกตึงๆที่ตรงบริเวณจุดเจียนจิ่ง ให้ใช้นิ้วกดลงไปแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าไม่สามารถทำสองข้างพร้อมกันได้เราสามารถทำทีละข้างก็ได้นะครับ เริ่มจากเอามือขวากดที่ข้างซ้ายก่อนหาจุดให้เจอ พอติดก็ลงอีกนิดนึง
เอาลง
ลงไปข้างนอก แล้วก็กดแล้วก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็เปลี่ยนข้าง หาจุดให้เจอ จุดกดเจ็บแล้วก็นับกดลงไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จุดที่ 4 คือจุดเฟิง ฉือ จุดเฟิงฉือจะอยู่ระหว่าง sternocleidomastoid กับ trapezius จะอยู่ตรง ไรผมของเราใช้นิ้วโป้งของข้างเดียวกันกดลงไป ถ้าจะให้สบายเราอาจจะกางมือก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะกำมือก็ไม่เป็นไร กดลงไปที่ทั้งสองข้างแล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เช่นกัน โอเค